แหมป้ากลับมาแล้ว เฮ้ยไอ้ใครเนี่ยเฮ้ย
ไม่ใช่บ้านของพี่มันบ้านหนูกับผัวใหม่หนูออกไป
ใช่ดิกระป๋าก็ไม่เหลืออะไรแล้วไง แหมป้ากลับมาแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยใครเนี่ยเฮ้ยมึงใครเนี่ยฮะไอ้ตั๊กมึงใคร
หยุด
ไอ้มึงใครฮะกูถามว่ามึงใคร
หยุดหยุด หยุดเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ย
พี่ทำบ้านของพี่เนี่ย
ใคร ให้บอกป้ามาว่าไอ้ใคร
ผัวใหม่โอเคปะ
ผัวใหม่เหรอ แล้วป้าใครอ่ะแล้วป้าเป็นใครไอ้ผัวใหม่แล้วป้าใคร เป็นห่วงมันมากเลยเหรอ ทำไมแห้งเธอไปอย่างนี้อ่ะ
พี่ออกไปได้แล้ว
จะให้พี่ออกไปไหน ถ้าพี่ไม่กลับมาไม่ไปเจอภาพนี้แล้วพี่
นี่ไม่ใช่บ้านของพี่แล้วมันเป็นบ้านของหนูกับผัวใหม่หนูออกไป
พูดได้ยังไงแล้วมาใช้คำว่าพี่อะไรอ่ะ บ้านหลังนี้เราสร้างมาด้วยกันพี่ทำมาให้หนู รถพี่ก็ซื้อให้หนู ใช่ไหมที่แอบคุยกันในแชทเฟซบุ๊กอ่ะ
ทำไม ก็ตอนนี้เป็นผัวแล้วไง
แล้วทำไมทำกับป๊าอย่างนี้
เรื่องของเรามันจบแล้ว
พูดง่ายนะมันจบแล้วตลอดเวลา7 ปีอ่ะไม่มีความหมายเลยวะแห้ง อยากได้อะไรป๊าให้ทุกอย่างเลย
หยุดรื้อฟื้นได้ปะหยุดรื้อฟื้นได้ปะ7-8 ปีแล้วไงอ่ะ หนูทนมาตั้งนานแล้วพี่หนูทนมาขนาดไหนแล้ว7-8 ปีเนี่ย เราเลิกกันเถอะ พี่ออกไปได้แล้วนี่มันบ้านหนู
พูดง่ายนะครับว่าเลิกกันเถอะ มันพูดง่ายไปว่าแห้ง แล้วไม่เคยรักป๊าเลยเหรอฮะ
เออ หนูเหนื่อยแล้วหนูเหนื่อยแล้วพี่หนูทนมาตลอดอ่ะ
แล้วสิ้นปีนี้
มันจบแล้ว
ป๊าวางแผนจะให้ญาติผู้ใหญ่มาสู่ขอมาคุยเรื่องไม่กับแห้งอ่ะ ทำไมถึงทำกับป๊าอย่างนี้
สู่ขออะไร
มาสู่ขอแห้งแต่งงานไง
พี่จะเอาอะไรมาสู่ขอ
ก็บ้านหลังนี้กับรถคันนู้นไงที่เป็นชื่อแห้งอะป๊าให้หมดเลยทุกอย่าง
โอ๊ยรถอะไรมันชื่อหนูปะ รถก็ชื่อหนูแล้วปะ
เอาทำไมพูดอย่างนี้
บ้านนี่ก็ชื่อหนูแล้วไง รถก็ชื่อหนูบ้านก็ชื่อหนูพี่จะเอาอะไรมาสู่ขอหนูพี่หมดตัวแล้วออกไปได้แล้ว
ทำไม
ออกไปได้แล้ว
ปกป้องมันมากเหรอ ไม่เคยรักกันเลยเหรอแห้ง ทำไมถึงทำกับป๊าอย่างนี้
ออกไปได้แล้ว
จะออกไปได้ยังไงอันนี้มันบ้านป๊า
มันบ้านหนู ตอนนี้เป็นบ้านหนูแล้ว
แสดงว่าแห้งไม่รักป้าเลยตลอดเวลาที่ผ่านมา แล้วมาหลอกกันทำไมอะมาหลอกกันทำไมวะ
ก็ไม่ได้รักแล้วไง
เอ
ไม่ได้รักแล้ว
อ
จบแล้ว
รักกันมาก
ออกไปได้แล้ว ที่นี่ไม่ใช่บ้านของพี่มันบ้านหนูกับผัวใหม่หนูออกไป
ใช่ดิกระป๋าไม่เหลืออะไรแล้วไง
ก็ใช่ไงก็ไม่เหลืออะไรแล้วไง
แล้วมาหลอกกูทำไมอ่ะกูไปก็ได้
ก็มึงโง่เองอะ